สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง กรีดยางป่าทับหน้าพี่น้อง ยางเฒ่าพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้อง มีดที่ห้าบ่พี่น้องเนี่ย มีดที่ห้า มันนี้เดิกๆลมขนาดพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิสงัดเลย ใส่ได้อยู่พี่น้อง ย่อย ย่อยเร็วอยู่ ต้นขนาดเล็กก็ไหลเร็วอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นขนาดใหญ่เลยเป็น ต้นขนาดใหญ่เนาะ ต้นนี้ได้สองถ้วยเลยพี่น้อง ได้จก ได้จกพี่น้อง มันไหลหลังเลยพี่น้อง ไหลหลังมาแต่ตะ โอ้ย ไหลเลยพี่น้อง ไหลเลย ไหลเลย ติดหล่นเลยนี่ ไหลพี่น้อง ใหญ่ดีคักต้นนี่ ต้นใหญ่ไหลเร็วเลยพี่น้องเอ้ย อากาศยังเย็นอยู่จักหน่อย หลังจากที่ฮ้อนมาหลายมื้อ อากาศจะเย็นอยู่หน่อยหนึ่ง มีดนี่ได้จกพี่น้อง ได้จกเยอะ หลายมีดล่ะ สี่ห้ามีดแล้ว ได้จก ได้จก ต้นยางอะ สมควรในเรื่อง หน้าต่ำต้นนี้ ต้นใหญ่หน้าต่ำ บ่คาขี้เส้นไหลคักพี่น้อง เป็นได้ เนี่ยเม็ดใหญ่เลยพี่น้องนี่ ตึงตึงตึงเลย ตัวนี้แหละ สองถ้วย สองถ้วย บ่ถึงอีก ถึงหรือยัง ยัง ถึงหรือยัง ถึงแล้ว หน้ายางมันต่างระดับมันเลย เฮ็ดยากจักหน่อยพี่น้อง ต้นก็ใหญ่ หน้าก็ยาว ไล่มีดพี่น้อง ไล่มีดมาตัดตัด ไล่มีดมาตัดตัดพี่น้อง น้ำมันยาง เช็ดจมูกแล้วบัดนี้ ต้นปานกลาง ต้นน้อยๆก็มี กระดิดใส่ตา เข้าตาไปเนาะ น้ำยาง อุ๊ย เต็มตา ใส่ได้พี่น้อง ทีนี้ ต้นน้อยๆพอได้อยู่เลยพี่น้อง ตื่มกัน ทับหน้าแล้ว ได้อยู่ ถึงจะต้นน้อย แต่ก็พอได้ สองถ้วยพี่น้อง สองถ้วย สองถ้วย ขนาดรองไว้พี่น้อง ได้เป็นถ้วยแล้ว เด็ดเข้าตาพี่น้องบาดนี่ กดเข้าตา เสียบ เข้าตาแล้วพี่น้อง โอ้โห ไหลเลยพี่น้อง มันไหลทัน ไหลลงมาเห็นยัง เอาพี่น้อง กรีดยางป่าทับหน้า ยางเฒ่าก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม